บะเรื่องจะ แก๊ส ซาดเมียก็เมาเฮีย
ครับ ครับ กิ๋นข้าวตอนนะครับ อ๋อ ทีมงานนะครับ ทีมงาน
โอ้ วันนี้ห่อข้าวป๋าทอดแต๊ๆ หนุ่ยเอ้ย วันเนี้ย
ทีมงานศรัทธานาบุญสร้างฮาวหันตางขึ้นดอยนะครับ เตออกมา ป๋า
ป๋าเผาเนี่ย
ป๋าเผา ป๋าเผาแล้วครับ ป๋าเผาบ้านสวน
เผาแต๊นี่
ป๋าเผาบ้านสวนนะครับ ป๋าดุก
ดุกเผา
อ้าว ขายข้าวเจ้าตี้ได้
วันนี้บ่ลืมห่อข้าวแม่ บ่ลืมวันนี้
คงจะนั่งเหยียดตังใดอ่ะแม่
นี่กะ
ข้าวลายตั๋วเก่าได้ ดีลายก่อน แล้วก็ลายคนอื่นนู่นมาตะดอยนะ นี่เดี๋ยวให้มันเครื่องละเอียดแต่เจ้าตี้ได้ ว่าจะติดบ้านในซาดภาพอยู่อะ
เอาละครับ กิ๋นข้าวก่อนนะครับ
เออ ลืมห่อข้าว
เออ บ่ได้ปั่นหยัง ปั่นเถอะ ปั่นเถอะ
ข้าวยังมันได้
มองกูนะ
มองมึงไปอยู่แพ้ด้วย ส่งได้มองไม่ติด แล้วดีดกิโลนับ